เป๊ป ขอโทษ แจ็ค กรีลิช ยอมรับว่าเขาไร้โอกาสลงสนามให้แมนซิตี้พร้อมปล่อยแจ็ค กรีลิชในซัมเมอร์นี้ออกจากทีมหลังเจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างที่ควรจะเป็น โดยเป๊ปยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะให้โอกาสดาวเตะค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ลงเล่น เนื่องจากฟอร์มที่ร้อนแรงของเจเรมี โดกูและซาวินโย ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดในแนวรุกของแมนซิตี้ โดยเฉพาะหลังจากนักเตะหลายคนหายจากอาการบาดเจ็บพร้อมกัน ส่งผลให้เขาไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของทีมนับตั้งแต่เกม เอฟ เอ ล่าสุด กวาร์ดิโอลาออกมากล่าวขอโทษแจ็ค กรีลิชที่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากพอ พร้อมยืนยันว่าเขายังเชื่อมั่นในตัวแข้งวัย ยี่สิบแปด ปี แต่ต้องให้โอกาสผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีกว่าในฤดูกาลนี้ และปีนี้โดกูและซาวินโยมีส่วนสำคัญอย่างมาก เป๊ปกล่าวมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรือเพราะผมไม่ชอบแจ็ค ผมยังเชื่อมั่นในตัวเขา เพียงแต่ฟอร์มของซาวินโยในฤดูกาลแรกของเขานั้นโดดเด่นมาก โดยเฉพาะในเกมล่าสุดกับอาร์เซนอลที่เขาเล่นเกมรับและดวลตัวต่อตัวได้ดีมาก อย่างไรก็ตามหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไป โอกาสที่เขาจะถูกปล่อยตัวในช่วงนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ